นี่ปะ
โอ้โห อื้อหือ
อืม ดอกใหญ่มาก นี่นี่ พี่น้องเอ้ย ดูดอกดู
โอ้
ลมก็หนาวเห็ดก็ขึ้นฝนก็ตก สามอย่างเลยหนาวฝนเห็ด
เลี้ยงเฮ็ดขึ้นมาหัวสิแตก
อืม
โอ้ย เห็นมันกรอบจ้า เปาะเลย
อืม
ว้า
นี่ดอกเห็นไหมข้างหลัง
ใช่
นี่
เออนั่นน่ะ โอ้เสียงกรอบ ได้เบิ่งเนี่ย
ดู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 ละโงกจ้า โอ้เก็บเห็ดโคนเก็บเห็ดละโงกหมานสะใจ ดูดูเลย อย่างเยอะครับพี่น้องเอ้ย เก็บไม่ถูกเลยเห็ดขึ้น โอ้โหพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไม่บอกเลยว่ามันเห็ดมันเยอะในข้างใน
โอ้โห
ตะปูเก็บแบบ ไม่รู้เก็บเห็ดอะไรเลย ดู ดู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  โอ้ โอ้ ผมไม่เอาเลยนะ อันนี้มันบานเนี้ยเต็มเลย ไม่เอาเลยเนี่ยโอ้โหเต็มมาเลย เอาตุ้มๆอย่างเดียวมันบานเก็บไปเลือกได้ครับผม สุดยอดแห่งความหมาย ดู ดูใครเลยโอ้โห สะใจ ขึ้นทุกอย่างเลยหน้าแหล่เห็ดมันปู ปีนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ ทุกทีมันจะขึ้นทีละทยอยทีละเรื่อง ปีนี้ขึ้นทุกอย่างเลย เห็ดรวมเห็ดเริ่มสารพัดเห็ด โอ้ไม่เคยเจอเกิดมาไม่เคยเจอจริงๆครับผม แนวดูดูดูนี่ผมผมไม่เอาเลยนะบานๆเอาตรงๆดูนะดูมันปูขึ้นดิโอ้โห ดูดิเห็นไหมมากมายเกิดไม่เคยเจอไม่ใช่ที่เนี่ยมันเห็ดมันจะขึ้นไม่พร้อมกันแต่งวดเนี้ยเห็ดทุกอย่างขึ้นพร้อมกันหมด โอ้โหดู ดู สุดยอดนี่ผมทิ้งเลยไม่เอาเลยนะ ไม่เอาเลยนะไม่เก็บเลย
นี่นี่บ่เอาบ่นี่
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
นี่ออกมากู้เห็ดโคนแต่เห็ดโอ้โหจะมาเจอเห็ดป่า เห็ดรวมขึ้นแบบ มากมายมันบานผมไม่เอาเลยนะ โอ้มันบานไม่เก็บเลยวันนี้เก็บไม่ไหวเยอะกัด ไม่เคยเยอะมาก่อนเลยปีนี้ปีนี้เยอะกว่าปีอื่นๆอีก โอ้เอาไม่ไหวนะแต่ภูจะเอาแค่ฉลองกับตูมนะ โอ้ ใครก็จะคิดทุกนี่มันมันอะไรแบบนี้มันจะขึ้นทยอยถ้าละโงกขึ้นก็ละโงกขึ้นอย่างเดียวถ้าเห็ดโคนขึ้นเห็ดโคนขึ้นเดียวเห็ดเห็ดรวมขึ้นก็เห็ดรวมขึ้นเดียว ดู เอามาใคร ดู โอ้ยขึ้นดูดูขึ้นสารพัดดูดูเองมันปูก็ขึ้น นี่ ดูดิ ขึ้นสารพัด ตะปูจะช็อกไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน ดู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  ดูมันปูโอ้โห อือ สารพัดสารพัด ไม่ โอ้โห เก็บแบบเลือกได้ไม่เอา <laughs> หายเฉยโอ้ปีนี้ไม่ได้ ตะปูขอคุยนะตะปูเหนื่อยแล้วก็ ตื่นเต้นมากไม่เคยเจอเห็ดที่มันขึ้นเยอะขนาดนี้เลย คือมันขึ้นมัน มันขึ้นทุกอย่างอ่ะ ขึ้นทุกอย่างเลย ฝนดีฝนดีปลายปี ดู โอ้โห แต่ว่าขึ้นมือมันค่อยใหญ่นะแต่ว่าเห็ดมันขึ้นทุกอย่างนะครับ ขึ้น ตื่นเต้น โคตรตื่นเต้นเลย เห็ดโคนก็ก็จะเก็บเห็ดปัวก็จะเก็บเห็ดนี่ก็ขึ้นโอ้ยเลือกไม่ถูกสมองสั่งการไม่ถูก <laughs> ตื่นเต้น มันแล้วแต่ฝนอะง่ายๆมาฝนอันนี้ดูนี่เต็มเต็มเลยแต่ผมไม่เก็บมาเลย มันก็นี่เห็ดเนี้ยโคน เห็นปะ นี่มันโลละห้าร้อยเนี่ย มันมีอีกมากมายพวกเป็นเป็นบานเราไม่เอาเลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาภูพาลุยพาทำพาเก็บด้วยวันนี้พาเขตโทษที่เป็นฤดูกาลเก็บเห็ดของตาภูแล้วช่วยช่วยมากดไลค์กดแชร์มาเข้าไปดูดูคลิปสนุกครับตาภูก็จะร่วมแชร์ลิงกับ เข้าช่องกับช่อง เอ็น Channel นะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับดูได้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะรักน้อยๆรักนานรักเหมือนลุงพลก็พอนะจ๊ะ ไป